วันนี้ตื่นสายจ้า วันนี้ตื่น ตื่นหกโมง อ่ะ เสียงเพลงมาอีกแล้ว ปกติแกจะไม่เปิดนะ แต่ทำไมวันนี้แกเปิด ปกติแกจะเปิดช่วงเย็น แต่วันนี้แกเปิดตอนเช้า สงสัยไม่ได้ขายของ ไปไปลูกไปไปไป พี่ไม่ได้ยินเสียงเพลงเลยนะ แว่วแววมาเพราะว่าอยู่อยู่ข้างบ้านนี่ค่ะ เสียงแว่วแววมา เพราะว่า ติดลิขสิทธิ์นะคะ เสียงเข้าแล้วจะตัดเลย สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าน้องกัน สวัสดีจ้า สบายดีน้องกัน สวัสดีจ้า สวัสดีปีใหม่จ้า คิดถึงคิดถึงจ้า เปลี่ยนมุมนึ่งข้าวละ เปลี่ยนละค่ะ หน้าหนาวจะมาอยู่ฝั่งนี้จ้า หน้าร้อนจะไปอยู่ฝั่งนู้น หน้าร้อนจะไปอยู่ จะไปอยู่ฝั่งคอกวัวจ้ะ จะไปอยู่ฝั่งเล้าเป็ดเล้าไก่ ถ้าหน้าหนาวก็จะมาอยู่ฝั่งนี้จ้า หน้าฝนก็จะ จะเปลี่ยนอีกมุมหนึ่งค่ะ <laughs> เปลี่ยนสามฤดู หนาวไหมจ๊ะ หนาวจ้า หนาว หนาวมากเลย แต่ก็ชอบอากาศแบบนี้ค่ะพอดี น้องกัน สวัสดีครับ จากพี่นิวจ้า สวัสดีน้องกันค่ะ พี่นิวจากฟลอริดาค่ะ น้องกันอยู่ อยู่อังกฤษเนาะ น้องกันอยู่อังกฤษ พี่นิวอยู่ฟลอริดา อเมริกา หน้าฝนนั่งใกล้ต้นขนุน <laughs> หน้าฝนใช่ค่ะ หน้าฝนนั่งใกล้ต้นขนุน ถ้า ถ้าหน้าร้อนก็ อยู่ข้างเล้าไก่เล้าเป็ดค่ะ ข้างโรงสี หน้าหนาวก็ขยับมาตรงนี้ ถ้าหน้าเทศกาลก็นั่นแหละค่ะ ป่ากล้วยค่ะ สวัสดีจ้า น้องกันมาเที่ยวเมืองไทยหรือยัง ดีนะที่เมืองไทยมีสามฤดู ต่างประเทศ ต่างประเทศ พี่นิวสวัสดีจ้า จากน้องกันจ้า น้องกันจากอังกฤษจ้า สวัสดีพี่นิวจ้า พี่นิวจากฟลอริดา อเมริกา ป่ากล้วย <laughs> น้องกันหัวเราะ พี่นิวหัวเราะ หน้าเทศกาลก็เข้าป่ากล้วยค่ะ อากาศเย็นลงเรื่อยๆจะอังกฤษหนาวแล้วตอนนี้ อังกฤษหนาวแล้ว ส- สกลนครก็ ก็หนาวนะคะ อยู่ใกล้ๆกันเนาะ อังกฤษฟลอริดา สกลนคร อู้ เอ่อ อังกฤษอยู่กลางซอย ฟลอริดาอยู่ปากซอย สกลนครอยู่ท้ายซอย <laughs>